สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำเมนูง่ายๆนะครับ ติดก้นครัวกันดีกว่านะครับ นั่นก็คือเมนู ผัดไข่ ใส่ผักกาดดอง หรือว่าเขาเรียกผัดผักกาดดองใส่ไข่หรือเปล่า แต่วันนี้พิเศษหน่อยเราจะใส่หมูชิ้นเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่า เรามีหมูชิ้นติดอยู่ในตู้เย็นไม่อยากให้มัน ทิ้งไว้เนาะ ก็ใส่น้ำมันสัก แค่นี้พอนะครับ ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะครับผม เขี่ยน้ำมันให้ทั่วนะฮะ เปิดไฟเนาะ เอา กระเทียมนะครับ ลงไปผัดให้หอมนะฮะ วัตถุดิบก็มีแค่กระเทียม พริกหั่นครึ่งนะครับ เป็นพริกเขียวหรือพริกแดงก็ได้พริกชี้ฟ้าอะไรเงี้ยนะ ผักกาดดองนะครับ เอามาซอยเป็นท่อนๆ แล้วก็หมูนะครับ หมูชิ้น ก็มาซอยให้ชิ้นใหญ่ๆหน่อยละกัน นี่นะหมูชิ้น เราเลือกเป็นหมูตรงส่วน อันนี้เป็นหมูตรงส่วนท้องนะครับ จริงๆใครจะใช้3ชั้นหรือหมู แดงก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน อันนี้ติดมันหน่อยก็จะได้ฟีลแบบ คล้ายๆเบคอน เดี๋ยวเวลาผัดไปเรื่อยน้ำมันก็จะออกอีกนะฮะ จากตัวหมูของเรา กินสะใจเต็มคำแน่นอนนะครับ กินขนาดนี้ เหมาะสำหรับสายเนื้อสายหมูสายแบบไม่ใช่สายผักอะ <laughs> นี่พอแล้วครับ ได้ที่ไม่ต้องรอให้มัน เกรียมมากกว่านี้นะครับ เราใส่พริกนะครับกับ ผักกาดดองที่เราซอยเตรียมไว้ลงไปนะครับ เร่งไฟแรงนะครับผม ผัดให้เข้ากันครับ กลิ่นหอมมาก บอกเลย ลดไฟลง เป็นไฟอ่อนนะครับ ไฟกลางค่อนไปทางอ่อน แล้วเราก็ปรุงรสนะครับผม ปรุงรสด้วย ซีอิ้วขาว1ช้อนนะครับ ประมาณเรานะครับ1ช้อน น้ำมันหอยสัก1ช้อนนะครับ คลุกเคล้าให้ทั่วกันนะครับ ผัดให้แห้งนิดนึง เดี๋ยวเราจะลงไข่ เราใช้เป็นไข่เป็ดนะครับ อร่อยมาก ตัดรสด้วยน้ำตาลนะครับ น้ำตาลแค่ปลายช้อนนิดเดียวนะไม่เยอะ ให้มันกลมกล่อม นะครับ ต่อไปเราจะลงไข่แล้วนะครับ ครับไข่ เดี๋ยวเรารอไข่มัน เซตตัวแป๊บหนึ่งนะฮะเราค่อยคนนะครับผม นะพอได้ละไข่ นี่เลยครับเมนูของเรา ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เพิ่มความน่ากินให้กับ เมนูผักกาดดองผัดไข่นะครับ ด้วยหมูชิ้นนะฮะ เป็นเมนูง่ายๆเนาะ ที่สาวใครๆก็ทำได้นะฮะ อร่อยมาก กินกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ เยี่ยมเลย เดี๋ยวเรา ตักเสิร์ฟกันดีกว่านะครับผม ขออนุญาตปิดแก๊สนะครับ อาหารของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะครับผม นี่นะครับเราก็ได้แล้วผัดผักกาดดองนะครับใส่ไข่ใส่หมูบดนะฮะ เดี๋ยวเราก็ มาจัดแต่ง นิดนึงนะครับผม ให้มันดูน่าทานยิ่งขึ้น เผื่อใครจะ อยากลองทำ เมนูนี้หรือว่ามีผักกาดดองอยู่ในบ้านอยู่แล้วนะครับผม ก็ เอามาทำได้เนาะนี่นะฮะ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผมทานกับ พริกน้ำปลานะครับแล้วก็ข้าวสวยเหลือจะทำกับข้าวอีกสักแกงอีกสักอย่างนะครับผม แต่งหน้านี่ เดี๋ยวเราชิมนะครับให้ดูอีกทีหนึ่งว่าอร่อย นี่ขนาดเอาลงจากหม้อแล้วนะครับ ไม่ร้อนมากครับแต่ว่า ยังรสชาติอร่อยอยู่เลยนะฮะเพิ่ม texture นะครับสีสันเข้าไปก็คือเพิ่มหมูชิ้นเข้าไปก็จะดู น่าทานยิ่งขึ้นนะครับผม เพิ่มพริกอาจจะซอยพริกชี้ฟ้าสีแดงนะครับมาโรยก็ได้โรยหน้าก็ได้นะฮะ แค่นี้ก็ เป็นอีกหนึ่งเมนูละที่ คุณสามารถนำไปทำได้นะครับมือใหม่เนี่ยทำได้ง่ายๆเลยนะครับผม ผักกาดดองเนี่ยจะดองเองก็ได้เวลาไปซื้อผักกาดผัก จากในตลาดหรือว่า ได้ผักมาไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้นะฮะก็เอามาดองกับ หมัก ใส่น้ำนะครับดองกับเกลืออะไรเงี้ยมันก็จะมีหลายสูตรนะครับมีดองเค็มดองเปรี้ยวอะไรเงี้ยฮะ ไว้วันหลังถ้าเรามีโอกาสนะครับเราก็จะ มาทำผักดอง กันดีกว่านะครับรอให้เราได้ผักก่อนแล้วกัน เนาะงั้นวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับ มื้ออาหารนะครับ ผักกาดดองผัดไข่ใส่หมูชั้นใส่หมูชิ้นนะครับผม ก็ถ้าใคร ชอบนะครับก็กดติดตาม Subscribe ได้นะครับผมเราจะได้ มาเรียนทำอาหารหรือว่ามาหัดทำอาหารไปพร้อมๆกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย